ค่ะกับสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องปองไปสู่ขู่สู่คนเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องเนาะค่ะ พร พารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะเมื่อนี้เนาะค่ะก็เป็นวันที่ 22เนาะค่ะพี่น้องค่ะเป็นวันที่ 22เนาะค่ะซึ่งแอด ได้มาตามเนาะค่ะเซียนฝั่งโขงเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะอยู่บ่ได้ค่ะพี่น้องค่ะต้องมาตามไปฝากไปตอนเนาะค่ะ สัมภาษณ์2งวดเลขเข้า2งวดบนล่างบนล่าง2งวดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ก็อยู่บ่ได้ต้องมาตามไปฝากไปตอนพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านใดที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วนะคะแอดก็ขอกำลังใจคนละ1ไลค์1แชร์เด้อค่ะพี่น้องสำหรับท่านผู้ชมที่เขามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะเพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่อง พร พารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ได้มานำฮอดบ้านฮอดซองนะคะของเซียนฝั่งโขงเนาะค่ะอยู่บ่ได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะต้องมาตามฝากตอนเนาะค่ะแตกล่างแตกบนเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะงวดนี้แอดกับบ่พลาดเนาะค่ะที่สิติดตามถามข่าวไปฝากไปตอนค่ะพี่น้องค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนาะค่ะ ที่เบิ่งแล้วเนาะค่ะก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำเด้อค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าตัวเลขทุกตัวเขาได้หลุดได้เนาะค่ะเฮาก็สนับสนุนลอตเตอรี่เนาะค่ะถ้าได้สูตรเด็ดสูตรดังนำเพิ่นเนาะค่ะสนับสนุนลอตเตอรี่หรือว่ารัฐบาลเนาะค่ะพี่น้องเนาะฉลากกินแบ่งรัฐบาลใจดีเพิ่นอาจสิแบ่งรางวัลที่1ให้เฮาเนาะค่ะกินแล้วแบ่งเนาะค่ะสลากกินแบ่งค่ะพี่น้องค่ะสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะจังใดก็ฝากไว้พิจารณาเนาะค่ะเซียนฝั่งโขงเนาะค่ะสัมภาษณ์2งวดแตกล่างแตกบน2งวดงวดนี้เป็นงวดที่3เฮามาตามต่อค่ะว่าสิเข้าหรือสิหลุดเนาะค่ะพี่น้องค่ะจังใดก็ฝากพิจารณาเนาะค่ะอาจารย์ที่สำคัญอีกท่านหนึ่งเนาะค่ะตามมาฮอดบ้านฮอดซองค่ะพี่น้องค่ะเฮามาไปรับชมรับฟังนำกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับเอา
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เอา
โอ้ยมานำเซียนฝั่งโขงนี่ฮอดบ้านฮอดซองพุ่นเด้ค่ะมื้อนี้มาแต่ไปเลี้ยงงัวบ่ค่ะมื้อนี้
โอ้ยไปเลี้ยงงัวเลยเลี้ยงงัวไปลามทงของกมานี่
ว่าโอ้ค่ะโอ้ยเป็นจังไดเลขฟันมาเลขมาคือมาคักมาแน่แท้
<laughs> เออ
เขาเต็มๆเลยได้อัน4 7447หั่น
มาอยู่คันเฮาเอาเป็นก็ได้
อ๋อค่ะ ค่ะ
อืม
ก็เลยมาตามต่อเด้หลายๆคนก็ให้ตามเด้ค่ะว่าโอ้ยแอดไปตามเลขเพิ่นแน่เพิ่นคือ คำนวณมาแม่นแท้ ว่าซั่นเด้ค่ะก็เลยได้
อืม
มานำฮอดเฮือนฮอดซ่านหมุนมาเลยเด้เดี๋ยวนี้สายพ้นวิสัยนี่หมุนมาเลยเข้าไป
<laughs>
ย้อนอยากได้ตัวดีไปฝาก FC จ้ะ เป็นจังไดอัน งวดนี้พ่อได้ฝันดีต่องวดไปหรือว่าคำนวณแล้วไปน้อค่ะ
แล้วแล้วนี่เรียบร้อยเลยเด้นี่
งวดที่แล้วนับเงินแล้วไปค่ะงวดที่แล้ว
อืม อืมโอ้คักปานหยัง
ครับ ค่ะ
<laughs>
โอ้ยอยากมานับซอยได้เนาะ
เออ เอารถวันนี้เอา
ค่ะ ค่ะ อันกินข้าวแล้วแล้วบ่คะนี่กินข้าวง่ายไปเนาะนี่
กินข้าวแล้วกินข้าวแล้วเรียบร้อยแล้วกินข้าวกินปลาแล้วอืม
ค่ะกินข้าวน้ำแลงง่ายเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ
อืม
โอ้มาบ่ทันพาข้าวไว้เนาะก็มาก็สิบ่ได้มาอาศัยฝากท้องอยู่พี่อยู่
เออ
<laughs>
มันหมานก่อนค่อยมาจุซอยจุหน่อยล่ะ
เออ
<laughs>
โอ้ยมันมานสิได้มาซอยจูเด้อพี่น้องเด้อ
เออมันหมานค่อยมาซอยจุเฮา
จ้ะ
อืมเอาแนวทางงวดอันวันที่1 กุมภาพันธ์นี่ก็ว่ากันโลดเนาะ
ค่ะ
เอาบ่
อันนี้เลขหยังคะเลขเป็นตาลงทุนแม่นบ่ค่ะ
เออเลขหน้าลงทุนอันนี้
เลขหน้าลงทุน
เออ บนล่างอยู่นำกันนี่ล่ะ
บนล่างนำกันเลยเนาะค่ะเนาะ
เออบนล่างนำกันโลดเอาจดเลย
อ่า
92 96 03 63 70 81 85 25 14เท่านั้นล่ะ
อืม
บนล่าง
บนล่างเลยเนาะค่ะเนาะ
เออบนล่าง
อันนี้เขาต้องกลับบ่ค่ะนี่กลับพร้อมเนาะ
กลั บพร้อมเด้อกลับพร้อมเพราะว่าเลขเราบ่ได้กำหนด10หน่วย
กลับพร้อม โอ้บ่ได้กำหนด10หน่อย
มัน บ่ได้กำหนด10หน่วยกลับตัวด้วยกลับตัวด้วย
บนล่าง กลับตัวด้วย
อืม เรียนเบิดนี่คือว่า มีรุ่น
ได้ทั้งบนได้ทั้งล่าง
ได้เฮเออแม่น
ได้ทั้งบนทั้งล่าง
คือบางอย่างเขาก็เข้าเพิ่มบุญข้างล่างงวดก่อนก็เพิ่มบุญข้างล่าง
ค่ะ หมายว่ามันสิเข้าบนเข้าล่างคู่งวดเนาะ
เออ เออ
บัดนี้ภายใน
เอา สิ ไอ้เน้นให้จักคู่สองคู่
ค่ะค่ะว่าซั่นล่ะเดี๋ยวนี้อยากให้เน้นหั่นล่ะเดี๋ยวนี้
เออเอาเน้นอัน96 69หั่น
เน้น9669
70 07
7007
85 58 ให้สามคู่ตัวเน้นบนล่าง
856 ค่ะเน้นบนล่างเลยเนาะค่ะเนาะ
ครับบนล่าง
บัดนี้สำหรับผู้เพิ่นอยากออกกำลังกายเด้อบัดนี้มีพ่อ
อยากออกกำลังกายนี่วะ
แม่นๆพอมีโตให้เพิ่นบ่
คันอยากออกกำลังกายนี่
ฟันเด็ดๆเลยเพิ่นว่าแอดอยากให้แอดส่องหาโตเลขวิ่ง
เอาวิ่งล่างเก้าหั่น วิ่งล่างเก้า บนนี้วิ่งศูนย์
บนวิ่งศูนย์ คิดว่าเก้านี่มา ล้านเปอร์เซ็นต์บ่ค่ะเก้านี่
ว่าซั่นล่ะคันคือเก่าคือหลังเราผ่านมาก็ได้
ค่ะเก้านี่คือมาแท้แน่นอนเนาะ
มันก็เป็น ตามสูตรตามเราเฮ็ดคำนวณออกมาก็คิดว่าบ่น่าจะ
บ่น่าจะพลาด
นั่น บ่น่าจะพลาด
ค่ะจั่งใดก็เอาไปแนมเบิ่งก่อนเนาะ
แม่น
อย่าฟ้าวเชื่อก็ได้หรือว่าเอาไปพิจารณาซ่อมก่อนก็ได้เนาะ
ก็ เออ อืม
พิจารณาว่าเป็นตาลงทุนนำบ่ถ้าเป็นตาลงทุนก็ค่อยพิจารณา
แม่น แต่ว่าก็สำหรับผู้เฮ็ดนี่ก็ว่ามัน มั่นใจล่ะ
มั่นใจคักแม่นบ่ค่ะ
มั่นใจคัก
แล้วบัดนี้ถ้าเราเฮ็ดไว้จั่งซี้แล้วถ้าเราสิถูกนี่เป็นฝันดีประกอบบ่ค่ะหรือจั่งใด
ก็มีส่วนอยู่
มีส่วนแม่นบ่ค่ะ
เออมีส่วน
มีส่วน
มีส่วน
ค่ะ
แต่ว่าเลขซุมนี้นี่ จัดไปเบิดแล้วนะนี่นะ
ค่ะ
จัดได้เบิดแล้ว
ค่ะ
จัดไว้เรียบร้อยแล้ว
จัดไว้เรียบร้อยแล้วบ่ค่ะ
แม่น
แต่ว่าเฮาก็สิไปเน้นตัวสามหางนี่ก็หมู่เนาะ
แม่น
สามหางนี่ให้หนักๆก็หมู่แน่
แม่นบนล่าง
บนล่างหนักๆค่ะซุมอื่นก็
เออเน้นสามหางนี่บนล่าง ซุมอื่นก็เอาลองๆติดๆไว้หรือว่าผู้ใดมัก
ตัวอื่น
ตัวอื่นก็เอาได้บ่เป็นหยัง
ค่ะ
บางเทื่อมันก็อาจจะบ่เข้าตัวเน้นเฮาก็มี
ค่ะ
นี่คือที่ผ่านมาก็เน้นให้มันก็บ่เข้าตัวเน้น
ค่ะ
ก็มี
เข้าตัวบ่เน้นเนาะค่ะเนาะ
<coughs> แม่นแต่ว่า สูตรที่น่าลงทุนเฮาก็คือสูตรนี้ล่ะ
ชุดนี้เลยเนาะค่ะ
แม่น
ค่ะอันนี้โค้งกลางโค้งโค้งสุดท้ายนี่ตัวนี้บ่ค่ะมีเปลี่ยนบ่เลขคำนวณ
มันบ่มีโค้งสุดท้ายดอก
มันมีโค้งเดียวจอดเลย
สำหรับ ของ แม่น
โค้งเดียวก็คือจบรายการ
ม้วนเดียวม้วนเดียวนี่จบเลย
ม้วนเดียวจบ
ม้วนเดียวจบเลย
ค่ะ
บัดนี้ก็มีแต่ถ้าเบิ่งเลขที่ว่าบ่น่าลงทุนหั่นล่ะ
ค่ะ
ถ้าเพิ่นจะตามต่อก็ได้
ค่ะ เลขที่บ่น่าลงทุนนี่ล่างอยู่งวดที่แล้ว
แม่น
ค่ะบ่อยู่แต่เฉพาะบน
แล้วบ่อยู่แต่บน
ค่ะ แต่ว่างวดนี้ก็
มันเป็นงวดแรกของปีเนาะ
ค่ะงวดแรกของปีมัน
มันก็มีการคลาดเคลื่อนแหน่
ค่ะ มันอาจสิสับสนในวันมันออกบ่ตรงเป้าพร้อม
แม่นแฮ่งบ่ตรงมื้อตรงเว็นแหน่มันก็มีส่วนเพราะเลขเรามันเป็นเลขคำนวณเนาะ
ค่ะ
อาศัยวันเดือนแหน่มื้อนั้นแหน่วันนี้แหน่จั่งซี้นะประกอบองค์ประกอบหลายๆอย่างใส่กัน
ค่ะ
บัดนี้มันก็มาคลาดเคลื่อนมันออกปกติก็ออกวันที่16มันไปเป็นวันที่17ซี้นะ
ค่ะ มันอาจสิคลาดเคลื่อนไปแหน่จักหน่อย
มันคลาดเคลื่อนไปแหน่
ค่ะ แอดก็เห็นอาจารย์ดังหลายๆท่านว่าถ้าเลขต่อปีปีต่อกันนี่มันสิเป็นอยากเคลื่อนเด้ค่ะ
แม่นถ้าเลขต้นปีกับปลายปีนี่ระวังยากอยู่
ค่ะ ระวังยากเลย
มันบ่เป็นตามเป้าปานใดดอก
เพราะว่าอันนี้เราเป็นสูตรคำนวณสูตรหยังเนาะมันก็
แม่นสูตรคำนวณเราบ่ได้ไปเฮ็ดเอามาแต่ไสบ่แม่นเลขวงนอกวงในหั้นนะ
ค่ะให้ว่า
อันนี้คือว่าเลขคำนวณเฮ็ด
นี่
ตามสถิติของเรา
อันนี้ ค่ะ อันนี้ความสามารถเฉพาะตัว
แม่น
อันนี้เราคำนวณไปนี่คือความสามารถเฉพาะตัว
แม่น
ค่ะ
บางอย่างนี่ก็เฮ็ดไว้ก็โอ้ยเข้าแท้เข้าว่า
ค่ะ
ผ่านมาหั้นก็ได้
ก็ค่ะผู้ใดอั่นแนมของเซียนฝั่งโขงอยู่นี่ก็สิพอได้ โชคได้มานำกันเนาะค่ะเนาะ
ได้
ค่ะ
นี่บางอย่างก็ให้ไปนี่เด้
ค่ะ
บางอย่างก็ลงไปให้
ค่ะ ค่ะ DNA ของเก่าก็มีอยู่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ
เออ
DNA ค่ะโซ่ DNA ของเก่าดูสูพารวย ค่ะ
มันออก9119อันนี้ก็7447
ค่ะ
มันเราบ่ได้ระบุ10หน่วยดอกคือว่าเลขอยู่ในนี่มันมาได้นี่
ค่ะ ให้ว่าแตกล่างแตกบนหั้นนะที่แน่
แม่นแตกแน่นอนอันนี้ก็มั่นใจงวดนี้ก็คิดว่า
ๆค่ะ
บ่หลุด
เซียนฝั่งโขง
เออ นั่นล่ะอันเก่าเรา
ค่ะ นี่ DNA ของเก่าเด้อค่ะพี่น้องเด้อ DNA ของเก่า
ตัวงวดที่ผ่านมาเนาะนี่นั่นน่ะนี่
ค่ะ ค่ะ
งวดที่ผ่านมา
ค่ะนี่ละ
มันก็มาเข้าล่างเข้าบน
ค่ะ
ถือเบิดทั้งบนทั้งล่างแต่ว่า
สลับกันอยู่
สลับกันอยู่
แต่ว่าบางงวดนี้บ่เน้นบนล่างหรอกเอาบนล่างไปโลด
ค่ะ
แล้วก็บ่เน้น10หน่วย
อืม อืม
เลขอยู่ในนี่มีสิทธิ์ออกได้ทั้ง10ทั้งหน่วยแล้วก็ทั้งบนทั้งล่าง
ค่ะ
ไปคือเห็นผ่านๆมา
ค่ะ งวดที่แล้วก็
แต่ว่าก็บ่ถือว่าหลายหรอกเลขแค่นี้
ค่ะ
บ่ถือว่าหลาย
แตกล่างแตกบนเนี่ยมันสุดยอดแล้วเด้อค่ะเพราะว่า
บ่ถือว่าหลาย
ปกตินี่ถ้าหลายๆชุดจังซี่มันเข้าแต่บนก็ยังว่าไปอีกอย่าง
แม่น
อันนี้ที่จริงเลขมันบ่หลายเด้อค่ะจัง 4774นี่
บ่หลายบ่หลาย
อาจารย์ก็กลับไว้จังซี่นะมันก็เลยส่งหลาย
บ่หลาย แม่น แม่น
กับอัน9119นี่ก็บ่ได้หลายโตได้เลขมีแค่3คู่แต่ว่าเฮากลับกันพลาดไว้มันก็เลยส่งหลายโตซื่อๆแต่เลขมันมีหน่อยๆแข็งๆค่ะ
แม่น แม่น มีแค่นี้ดอกอย่าง
ค่ะนี่เด้อค่ะ DNA ของเก่าเนาะค่ะ แตกล่างแตกบนเนาะค่ะ ของเซียนฝั่งโขงเนาะค่ะ พี่น้องเนาะอันนี้ก็สิเป็น DNA ของใหม่เลยเด้อบาดนี้
อันนี้ตัวใหม่นี่
ค่ะ
ตัวใหม่มั่นใจครับตัวใหม่ก็มั่นใจคือกัน
ตัวมันค่ะ เนาะ ค่ะเป็น เลขที่สวยงามน่าลงทุน อาจารย์เพิ่นก็เน้นแค่3หางค่ะ พี่น้องค่ะ
เน้นสามหางบนล่างเน้นๆโลดสามหางนี่
ค่ะ ค่ะ
คิดว่าปังๆแน่ๆละงวดสิมานี่
ค่ะคิดว่าบ่พลาดเนาะอาจารย์เนาะ
บ่พลาดคิดว่าบ่พลาด
ค่ะ ค่ะ บนล่างนะคะ พี่น้องเด้อแอดสิทวนตัวเลขของเซียนฝั่งโขงให้ฟังอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะ พี่น้องเนาะค่ะ92 96 03 63 70 81 85 25เนาะค่ะ เน้นมานี่ค่ะพี่น้องค่ะ เน้นเลยเนาะค่ะ ฮะ14โอ้14ลืมมันค่ะพี่น้อง 14 14ค่ะ
อืม
เน้น3หางเด้อค่ะ พี่น้องเด้อเน้น3หางก็สิเป็น 69เอ้ย96สนุก
เก้า
โตดให้พร้อมอีกแล้วเว้าเอ้ยอย่าถืออย่าซ่าเด้อ
แต่ ว่าตัว96นี่ตามหลักมันแล้วมันจะเป็น69เด้อ
ตัวอันตรายแม่นบ่โอ้ค่ะ
แม่นตัวอันตรายตามหลักมันถ้าจะว่า เน้น10หน่วยนี่คือว่า
ต้องเอา 69
ถ้ามันบ่ผิดนี่มันสิเป็น69
โอ้นั่นโตดไว้ให้พี่น้องแล้วค่ะ
เออ ตัวนี้
แล้วก็
ก็
70
70นี่ ปกติมันก็เป็นคันมันสิมาตามสูตรมันก็สิเป็น07แต่ว่าเลขในให้เฮากลับไว้เบิดหั่นน่ะ
ค่ะ ค่ะกลับไว้กันพลาดดีกว่าเนาะเพื่อเก็บคิงเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
แม่นกลับไว้โลด มันบ่หนักหนามากมายหรอกตอนนี้
ค่ะ แล้วก็สิมี7007เนาะค่ะกลับไว้พร้อมเด้อแล้วก็8558ค่ะพี่น้อง
กลับได้ทุกตู้บนล่างไว้เลยโอ้ยนอนสว่างอยู่โลดนี่
ว่าให้ว่ากลับไว้ทุกกลับไว้บนล่างนอนสว่างถ้ารับเงินเลยเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ
แม่น
กลับไว้บนล่างนอนสว่างไว้ถ้ารับเงินเนาะค่ะพี่น้อง
คิดว่าซั่นน่ะ แต่ว่าสองงวดเฮาปล่อยไปก็บ่ผิดที่ติดบนล่างบนล่างตลอดเด้น่ะ
ค่ะ ค่ะสองงวดที่ผ่านมาก็คือเขาล่างเขาบนตลอดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
แม่นเข้าตลอดนี่แค่นี้บ่ถือว่าหลายเด้
จังว่าแอดบุกป่าฟ้าดงมานี่แหละค่ะพี่น้องมานำหาอาจารย์จนพ่อเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่แหละค่ะคันอาจารย์ได้เด็ดอาจารย์ได้ดังเนาะค่ะเพราะว่าสิอยู่ซอกแท้แก่หัวใดเนาะค่ะซอกแค่เถอะเนาะซอกแค่แก่หัวใดเนาะค่ะพี่น้องบอกผิดอีกแล้ว นำจนพ่อค่ะพี่น้องค่ะสำหรับสายมือมักเมื่อยมักแลนเนาะค่ะพี่น้องเนาะสำหรับสายออกกำลังกายก็สิเป็น วิ่งล่าง9นะคะพี่น้องค่ะบน0นะคะพี่น้องเด้อรับไปพิจารณาซอยกันเนาะค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นตัวเลขทุกตัวเข้าได้หลุดได้เนาะค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะพี่น้องเด้อการลงทุนมีความเสี่ยง 100% แน่นอนเนาะค่ะพี่น้องเพราะฉะนั้นก็ต้องวิเคราะห์ให้ดีเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น แม่น
ค่ะถ้ามักก็ค่อยจัดเด้อค่ะพี่น้องเด้อถ้าขัดก็ผ่าน
เออ แม่น
อย่าให้ผู้ใดตัวผู้ใดต้มได้เนาะค่ะก่อนสิจกเงินออกจากกระเป๋าเฮานี่ให้พิจารณาให้ดีเนาะค่ะผิดถูกมาเขาบ่ว่ากันเนาะอาจารย์เนาะ
โอ้ย สร้างไว้เด้ แม่น
แต่ว่าก็อยากให้ได้โชคได้นำ
ก็อยากให้ได้โชคได้หมานทุกคนหั่นล่ะ
เนาะ ค่ะ
แต่ผู้อาจารย์นี่ก็จัดไว้เรียบร้อยแล้วล่ะนี่
ค่ะให้ว่า
จัดเต็มสตรีมแล้วนี่
ค่ะบ่ว่าปล่อยซื่อๆได้อาจารย์มันบ่จัดไว้นำ
<laughs> เออบ่ เออ
<laughs> ค่ะ
เฮ็ดเองทำเองซื้อเองมันเลี้ยงพ่อนะ
ค่ะ ทำเองซื้อเองนักเลงพอนะคะแตกล่างแตกบนค่ะพี่น้องค่ะ
<laughs> เออ เออ
เอาวันนี้ก็เวลาก็สมมาพระควรแล้วก็ขอบคุณอาจารย์หลายๆค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ